สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางหลักสิบบนของแอดยืนบุญเลิศ หรือว่าแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็คือใบตรงกลาง อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้าก็มีเลขห้าทุกท่านที่เข้าหลักสิบนะครับ หวยออกแปดห้าสองห้าศูนย์ ย้อนไปอีกงวดสูตรหลักสิบของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขสอง งวดที่ออกสาม สอง สี่ สอง หก ทางเดินเลขหลักสิบบนของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ครับสิบหกสิงหาคมใบฝั่งทางขวามือ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดทุกท่าน แนวทางสิบบน ของแอดยืนบุญเลิศ ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนของอาจารย์นะครับหลักหน่วย แนวทางของอาจารย์ก็เข้าทุกท่านมีเลขสองนะครับหวยออกแปดห้าสอง งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขสี่ งวดที่ออกสามสองสี่ สูตรหลักหน่วยของอาจารย์สองงวดหลังสุดก็เข้าเหมือนกัน สำหรับงวดใหม่ แอดยืนคำนวณได้ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แนวทางหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านบน งวดที่ผ่านมามีห้าสองตรงๆนะครับ หวยออกแปดห้าสอง งวดก่อนหน้านั้นก็มีสองสี่ตรงๆนะครับ งวดที่ออกสามสองสี่ แล้วก็งวดที่ออกสองสี่หกแนวทางของอาจารย์นี่มีหกสี่ทุกท่าน สามงวดหลังสุดก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตามนี้ทุกท่านใครชอบก็ แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับที่สำคัญก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน แนวทางข้อมูลชุดสองตัวด้านบนของแอดยืนบุญเลิศ มาต่อกันที่แนวทางของแอดวินะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย เด่นบนของอาจารย์ มีเลขห้านะครับที่เข้าเป็นตัวรองทุกท่าน เลขห้าก็เข้าหลักสิบนะครับหวยออกแปดห้าสอง คู่บนของอาจารย์นี่หลุดนะครับคู่ล่างก็หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดนะครับตัวรองได้สี่กับสอง คู่บนมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ สี่สอง สี่หกเด่นล่างตัวเด่นคำนวณได้ศูนย์ตัวรองได้สี่กับหนึ่ง คู่ล่างมีศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สาม ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอด Sunday ทุกท่านงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์กับสองก็มาสองตัวเลยนะครับ สองไปด้านบนส่วนศูนย์นี่ลงไปด้านล่าง ส่วนข้อมูลชุดของอาจารย์ก็ มีศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้านี่ลงไปล่างเข้าตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นของอาจารย์เข้านะครับทุกท่าน ตัวเด่นมาสองตัวก็คือหกกับสี่ งวดที่ออกสามสองสี่สองหก งวดใหม่ใบด้านบนนะครับสิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองกับสี่นะครับ แล้วก็ ตัวเน้นของอาจารย์ก็คือเลขสองชุดสองตัวได้สองเจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็กลุ่มด้านล่างนะครับ มีสี่หนึ่งสี่เก้า สองตัวได้แก่หนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งสองสี่ ตามนี้ครับแนวทางของแอด Sunday มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มล่างของแอด Jo งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ห้าทุกท่านศูนย์ห้าก็ เข้าตัวกลับนะครับหวยออกแปดห้าสองห้าศูนย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดเต็มของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานา งวดที่ผ่านมามีห้าศูนย์ตรงๆเลยนะครับห้าศูนย์ตรงๆ แล้วก็แถมห้าสองมาด้วยนะครับ หวยออก แปดห้าสองห้าศูนย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ตามนี้ทุกท่าน สำหรับสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ได้เลขห้านะครับได้เลขห้า ใครไม่ชอบเลขดับก็เก็งเฉพาะชุดเต็มชุดเด่นของอาจารย์ไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยลานะครับ เด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ สองตัวชุดเดียวได้หกสี่ สามตัวที่คำนวณได้ มีสามหกสี่ เจ็ดหกสี่ แล้วก็แปดหกสี่ เด่นล่างตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ แล้วก็สองตัวนะครับ มีศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ แนวทางชุดเต็มแอดเอื้อยลา ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขกำลังวันนะครับ ของแอดทะเลใจทุกท่านงวดที่ผ่านมา เด่นกำลังวันศุกร์ มัดแล้วได้สองห้านะครับสองห้า ก็ไปด้านบนเข้าตัวกลับนะครับหวยออกแปดห้าสอง ห้าศูนย์ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีสี่สอง ไปบนเหมือนกันนะครับเข้าตัวกลับเหมือนกันเลยครับ งวดที่ออกสามสองสี่สองหก สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับเลขกำลังวันเสาร์ เลขวินของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองห้าหกแปดเก้า แล้วก็ชุดสองตัวก็อยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางของแอดทะเลใจ มาต่อกันที่แนวทางของแอดใต้ฟ้านะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์ ได้สองตัวก็คือสองกับแปดมาทั้งสองเลยทุกท่าน แปดไปร้อยส่วนเลขศูนย์นี่ขออภัยส่วนเลขสองนี่ไปเข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออกแปดห้าสอง สำหรับชุดสองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็เห็นจะเป็นแปดสอง ที่เข้าเป็นคู่สลับทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้นะครับ สามงวดหลังสุดไล่เรียงดูเอาเลยนะครับตามที่เห็นเลขเด่นนี่เข้าทั้งสามนะครับ ส่วนข้อมูลชุดสองตัวก็มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย งวดนี้ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดียวก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้า แล้วก็สองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ มีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าแปดทุกท่าน เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าแปด แนวทางของอาจารย์ใต้ฟ้าของแท้นะครับของแท้อาจารย์ลงให้เองเลย มาต่อกันที่แนวทางของแอรัชนกไฮเปอร์นะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวเหนือใต้ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นี่เข้าสองชุดนะครับตรงๆเลยทุกท่าน ห้าศูนย์กับห้าสอง หวยออกแปดห้าสองห้าศูนย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอ ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ แนวทางของแอดรัชนกไฮเปอร์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี สองห้าทุกท่าน สองห้าก็ไปด้านบนเข้าตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าสองชุดนะครับ มีสองสี่กับสองหกนะครับงวดที่ออกสามสองสี่สองหก ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตัวเด่นคำนวณได้สองกับหกนะครับสองกับหก สองตัวฝั่งทางซ้าย มีสองสาม สองห้า สองเจ็ด ห้าเจ็ด สองหกด้านบนศูนย์สี่กับศูนย์หก แล้วก็สองตัวฝั่งทางขวามือนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้า สามห้า สองสี่ สี่เก้าแล้วก็ห้าเก้า แนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง ต่อมาจะเป็นแนวทาง บังเอิญนะครับสองตัวมาตัว แบ่งปันข้อมูลโดยแอดฝนนะครับงวดที่ผ่านมา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับห้าก็มีเลขห้านะครับทุกท่าน เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับหวยออกแปดห้าสองห้าศูนย์ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้เจ็ดกับสี่ทุกท่านเจ็ดกับสี่ แนวทางบังเอิญสองตัวมาตัว ต่อมาก็แนวทางปกเขียวนะครับหรือว่าคู่มือเสี่ยงโชค งวดใหม่หนึ่งสิงหาคมอยู่ด้านล่างนะครับ เลขในตารางแถวบนได้สี่ห้าแปดครับ แล้วก็ด้านล่างได้หกสองเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ